จากเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลมาดูเรื่องของการตรวจสต็อกข้าวกันบ้างนะคะ ตอนนี้คณะอนุกรรมการตรวจสต็อกข้าวเขาก็จัดทีมที่จะลงไปตรวจสอบสต็อกข้าวแล้วเขาบอกว่าทั่วประเทศมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แห่งนะคะ หรือว่า ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไซโลนั่นเอง ซึ่งตั้งแต่วันนี้ค่ะเขาจะลงไปตรวจสอบ ซึ่งทางด้านของรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของคสช.เน้นย้ำค่ะว่าให้การตรวจสอบนั้นมีความชัดเจนมากที่สุดพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.มอบนโยบายและชี้แจงแนวทางการตรวจสอบปริมาณข้าวโครงการรับจำนำข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในโกดังทั่วประเทศโดยย้ำค่ะให้ยึดถือบัญชีของคณะอนุกรรมการตรวจสอบโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรของกระทรวงการคลังที่ปิดบัญชีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นหลักและให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดจัดตั้งศูนย์รับข้อมูลข่าวสารหากเกิดปัญหาให้รายงานไปที่กองทัพภาคและคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวหรือนบข.เป็นรายวันโดยเน้นย้ำนะคะให้ตรวจสอบให้มีความชัดเจนและให้ทุกฝ่ายได้รับรู้ด้วย หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้าวคงเหลือของรัฐได้ประชุมวางกรอบแนวทางการตรวจสอบสต็อกข้าวที่เก็บไว้ในโกดังหรือไซโรรวมกับร่วมกับหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจัดคณะลงตรวจสอบ หนึ่งร้อย ชุดลงพื้นที่สุ่มตรวจโกดังข้าวทั่วประเทศนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยจะมีการตรวจสอบข้าวค่ะทั้งข้าวขาวข้าวหอมมะลิในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งมีมากที่สุดประมาณ ห้าสิบ คณะคาดว่าจะใช้เวลาวิเคราะห์ผลประมาณ เจ็ดสิบห้า วันทั้งนี้การตรวจสอบข้าวนะคะจะทำงานร่วมกับกองทัพตรวจสอบสต็อกข้าวในโกดังทั่วประเทศ หนึ่งพันแปดร้อย แห่งและ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไซโลกำหนดระยะเวลาดำเนินการในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้หากพบว่ามีการทุจริตจะแจ้งความดำเนินคดีทันทีโดยในวันนี้คณะกรรมการจะลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวใน สี่ จังหวัดคือกำแพงเพชรพระนครศรีอยุธยา นครราชสีมาและนครศรีธรรมราชส่วนจังหวัดที่เหลือจะออกตรวจสอบพร้อมกันในสัปดาห์หน้า